สวัสดีครับผมนะฮะวันนี้มาพบกับแบงค์นะครับช่วงเช้าวันจันทร์แบบนี้นะครับตอนนี้นะครับแบงค์ได้รับนะครับผมนะฮะมาการไลฟ์ทุกเช้าของทาง Xhomecar ครับใครที่สนใจนะครับอยากดูแบงค์ไลฟ์นะครับดูสามารถดูย้อนหลังได้นะครับหรืออยากต้องการดูไลฟ์สดนะครับแบงค์ก็จะไลฟ์มา สิบโมงถึง สิบเอ็ดโมงประมาณนี้นั่นเองครับผมนะฮะเป็นการไลฟ์ของทาง Xhomecar อยู่แล้วนั่นเองครับแล้ววันนี้นะครับผมแบงค์ได้หยิบรถอีกหนึ่งคันเข้ามานะครับกับ Mercedes-Benz อี สาม ห้า ศูนย์ อี Exclusive ครับนะฮะปี สองพันสิบเจ็ด นั่นเองครับผมนะฮะบอกเลยครับว่าหายจากป้ายแดงไป สอง ล้านกว่าบาทนะครับแล้ววันนี้นะฮะหยิบเข้ามาแบบนี้ไม่ใช่นะครับสวยมากๆแล้วรถเพิ่งเข้ามาใหม่ด้วยนะครับเลขไมล์ เจ็ดหมื่น กิโลเองนะครับผมนะฮะใช้น้อยแบบนี้มากับสีเทาสวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่คือสีเทาของทาง Mercedes-Benz นะครับผมจะออกเป็นแนวแบบ Obsidian Grey อะไรแบบนี้ครับผมนะฮะจะออกประมาณนี้สีเทาแบบนี้นะครับบางทีก็ใช้เป็นตัวอ่า Selenite Grey บ้าง Obsidian Grey บ้าง Obsidian Black บ้างแล้วแต่นะครับแล้วแต่ฟังก์ชันแล้วแต่รุ่นนะครับแต่อันนี้นะครับใช้คำว่าสีเทาดีกว่าเนาะเอาที่มันง่ายๆเข้าใจง่ายๆครับผมนะฮะแล้ววันนี้นะครับตัว Exclusive ตัวนี้นะครับผมป้ายแดงมือหนึ่งนะราคาอยู่ที่ สามล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทครับนะฮะบอกได้เลยครับว่าราคาสามล้านเก้าพูดง่ายๆว่าสี่ล้านมีทอนนะครับแต่คันนี้อยู่ที่ Mercedes อ่ะอยู่ที่อยู่อยู่ที่ Xhomecar แล้วตอนนี้นะราคาคันนี้เพียงแค่ หนึ่งล้านสามแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทครับนะฮะสวยขนาดไหนมีฟังก์ชันอะไรบ้างเดี๋ยวนี้จะมันจะมาบอกกันเองครับอ่ะโอเคครับผมนะฮะเริ่มที่ไฟหน้ากันก่อนนะครับไฟหน้าตัวนี้ได้เป็นไฟหน้าที่อัปเกรดขึ้นมาครับผมมากับไฟหน้า แอล อี ดี Multi Beam นะครับผมนะฮะตัวนี้เป็นตัว Multi Beam แล้วนะครับถ้าเป็นตัว Avantgarde ตัวนี้จะเป็นตัว High Performance นะครับผมนะแต่นี้เป็นนี่ฮะ Multi Beam เรียบร้อยแล้วจะใช้ตัวท็อปครับตัว Exclusive และตัว เอ เอ็ม จี จะใช้เป็นแบบนี้นะครับกระจังหน้าที่เขาให้มานะครับผมนะฮะใช้ความคลาสสิกครับผมนะฮะเป็น grille ยาวคล้ายๆ S-Class ครับนะฮะแล้วก็มีนะครับดาวลอยอยู่ตรงกลางข้างบนแบบนี้นี่คือรุ่นของ Exclusive E-Class นั่นเองครับนะฮะอ่าใครที่ชอบรถสไตล์แบบนี้บอกเลยว่าจัดเต็มแน่นอนครับมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาให้เรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้มีแผงครับผมเป็น Distronic นั่นเองครับผมนะฮะอ่า Distronic เป็นเซ็นเซอร์ต่างๆประมาณนี้เลยนะครับ Parking Sensor ก็มีให้รอบคันเหมือนกันครับผมคันนี้แค่ข้างหน้าก็ให้มาจุกๆถึงหกจุดแล้วนะครับผมข้างหลังอีกหกจุดรอบคันทั้งหมด สิบสอง จุดครับผมนะฮะแล้วก็ออกแบบดีไซน์ออกมาดูสวยมากๆครับเดินที่โครเมียมให้รอบคันเลยนะครับผมเดินที่โครเมียมรอบคันเลยนะฮะนะตัวนี้นะครับผมนะฮะอย่างที่บอกไปเป็นรถ Mercedes-Benz อี สาม ห้า ศูนย์ อี มีสามรุ่นสาม type นั่นเองครับผมนะฮะไม่ว่าจะเป็นรุ่นเริ่มต้นก็คือตัว อี สาม ห้า ศูนย์ อี Avantgarde นะฮะตัวรองนะครับผมก็คือตัว อี สาม ห้า ศูนย์ อี Exclusive หรือคันนี้นั่นเองครับตัวท็อปก็คือตัว อี สาม ห้า ศูนย์ อี นะครับ เอ เอ็ม จี ครับผมนะฮะราคามือหนึ่งก็นี่ฮะสามล้านเก้าแสนกว่าบาทนะครับผมนะฮะอ่ะดูเรื่องของล้อกันบ้างนะครับผมนะฮะตรงนี้ที่ล้อที่เขาให้มานะครับเป็นล้อแม็กอัลลอยนะครับผมขนาด สิบเก้า นิ้วครับพร้อมคาลิเปอร์เบรกสีน้ำเงินแบบนี้นะครับบ่งบอกถึงความเป็น plug-in hybrid นั่นเองครับตัวนี้ครับ อี สาม ห้า ศูนย์ อี นะครับผมนะฮะก็คือตัว plug-in hybrid นั่นเองครับผมสามารถนะครับขับไฟฟ้าล้วนได้นะครับผมต้องบอกแบบนี้ว่าสามารถขับไฟฟ้าล้วนได้นะครับ ถึง สามสิบสาม กิโลนะครับไฟฟ้าล้วนนะครับจริงๆแล้วตีว่าอ่ะสามสิบ กิโลพออ่ะนะครับผมนะฮะใช้งานไฟฟ้าล้วนได้ สามสิบ กิโลโดยที่ไม่ใช้น้ำมันเลยก็ได้ครับผมนะฮะแต่คันนี้นะครับสามารถใช้ในโหมดไฮบริดได้นะครับผมนะฮะได้หลากหลายแน่นอนนะครับผมแล้วประหยัดน้ำมันมากๆกับรถ sizing แบบนี้นะครับรถ E-Class นะครับบอกเลยว่าเป็นรถที่ใหญ่นะครับไม่ใช่ไม่ใหญ่นะครับผมนะฮะรถที่ใหญ่ก็ว่าได้ครับนะฮะนี่ครับดู body ของเขา body size ของเขานะนะครับผมนะฮะเป็นถ้าเปรียบเทียบกับ บี เอ็ม ดับเบิลยู คันนี้ก็จะเป็นตัวห้าซีรีส์ห้าของทาง บี เอ็ม นะครับผมนะฮะอ่ะทีนี้ครับผมนะฮะด้านข้างของตัวรถนะครับผมนะฮะจะเป็นเดินด้วยโครเมียมนะครับผมนะฮะไม่ว่าจะเป็นคิ้วบนคิ้วล่างตรงกลางนะครับผมนะตรงเสา B ก็จะเป็นสีดำแบบเป็น no black แบบนี้นะครับผมนะแล้วแต่คนจะเรียกนะครับแล้วก็ตัว Exclusive ที่เขาให้มาอีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็น Keyless Go ครับ Keyless Go นะครับก็คือจะพูดง่ายๆว่าเป็นตัวเซ็นเซอร์นะครับผมนะฮะก็ตรงที่จับนั่นเองครับก็จะเปิดปิดรถอัตโนมัตินั่นเองครับถ้าเรามีกุญแจนะครับผม Keyless Go คันนี้จะเดินเดินเป็นโครเมียมแบบนี้ด้านจากโครเมียมนะครับสังเกตง่ายๆนะฮะ เดินในโครเมียมนะครับได้ถึงสี่ประตูเลยนะครับมีกุญแจอยู่จะล็อกจะอะไรอย่างเงี้ยฮะไม่ต้องแบบเอาแค่ข้างหน้านะนะครับผมนะฮะแต่อันนี้ได้รอบคันเลย สี่จุดสี่ ประตูมี Keyless Go ครบทุกทุกบานนะครับอ่าด้านล่างครับผมนะฮะสเกิร์ตก็จะเป็นนะฮะ โครเมียมนะครับอ่าเพื่อความ luxury มากขึ้นใครชอบรถสไตล์นี้บอกเลยว่าห้ามพลาดเด็ดขาดแต่ข้างในสวยมากครับเดี๋ยวมันจะเปิดให้ดูข้างในนะครับอ่ะข้างในนะครับผมนะฮะมากับเบาะนะครับสีนี่ฮะครีมนะครับสีครีมนะครับผมนะฮะสวยๆเลยโอ้โหดูสภาพสิครับโอ้โหได้เดินครบทุกเส้นนะฮะนี่ครับสภาพนี่คือแบบโอ้โห like new นะครับนี่คือรถเดิมๆที่ Xhomecar ได้มายังไม่ได้ผ่านการสปานะครับผมของทาง Xhomecar เลยนะครับตรงกลางนะครับผมนะฮะก็จะได้ trim ลายไม้นะครับผมนะฮะนะเป็น oak wood นั่นเองครับผมออกไม้ไม้นะครับเป็นไม้แท้นะผมบอกเลยนะครับสวยๆแบบนี้ใครชอบสไตล์นี้ออกแบบคลาสสิกคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับผมนะฮะแผงประตูที่เขาให้มานะครับผมนะฮะก็คือเป็นแผงประตูนะครับเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าแล้วมี Memory Seat ให้ถึงสามจุดนั่นเองครับโอ้สบายสบายเลยนะครับน่าสนใจมากๆนะครับคันนี้นะฮะ ไม่แปลกใจคันนี้จะสามล้านเก้าแสนกว่าบาทนะครับบอกเลยครับว่าสามล้านเก้าแสนวันนี้หายไปสองล้านหกแสนกว่าบาทนะครับผมนะฮะโอ้โหน่าใช้มากๆครับมาดูข้างหลังกันบ้างบอกเลยว่าออปชั่นเต็มแน่นอนเดี๋ยวจะเข้าไปให้ดูเลยนะครับผมอ่ะอย่างแรกครับผมนะฮะที่ตัวนั่งมารู้สึกว่า นี่ครับ legroom เนี่ยสบายเลยนะครับผมแล้วก็ตัวเบาะเนี่ยโอบรัดแบบนั่ง นะครับผมนั่งแบบพิงนู่นนี่นั่นโอเคเลย headroom นี่เหลือๆนะครับแบงค์สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับผมการนั่งข้างหลังเนี่ยบอกเลยมี space ข้างบนเนี่ยโหประมาณแบบนี้เลยแหละแบบกำปั้นกว่านะครับผมนะฮะอันนี้ก็จะมีที่เก็บคงเก็บของให้นี่ฮะมีทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับแอร์ข้างหลังนะครับผมนะฮะนี่ก็เป็นไฮไลท์นะฮะบอกเลยว่าเขาไม่ใช่แค่ให้แค่สองจุดแบบนี้นะครับตัวอวันกาศอาจจะไม่มีแบบนี้นะนะครับแต่ตัวนี้นะครับผมนี่ให้สองจุดแบบนี้เราสามารถปรับความนะฮะเย็นของแอร์ได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งข้างหน้าแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นพัดลมนะครับองศาต่างๆปรับได้แล้วยังมีแอร์ในช่องที่เสา B ต่างหากนะครับซ้ายและขวาโอ้โหจุกๆไปเลยนะครับแล้วตรงนี้ไม่พอครับผมนะฮะมี ยู เอส บี Type A ให้สองจุดตรงนี้ครับผมนะฮะพร้อม outlet ให้สิบสองโวลต์นะฮะหนึ่งตัวนะครับเอาไว้ชาร์จแบตชาร์จนั่นได้แน่นอนเอาตัวแปลงมาเสียบได้เลยนะครับผมโอ้โหให้มาครบคันนะครับเบาะหลังที่เขาให้มาตรงนี้มี ISOFIX ให้ด้วยนะครับใครที่มี baby นะฮะจะติดตั้งคาร์ซีทได้เลยนะครับผมนะฮะสบายๆเลยครับนะฮะแล้วเบาะหลังตรงนี้นะครับเป็นรถอเนกประสงค์จริงๆครับถ้าสมมุติว่าใครต้องใช้นะครับสามารถพับเบาะได้ด้วยนะครับผมแบบหกสิบ สี่สิบพับเบาะได้ยาวไปเลยนะครับผมอ่ะทีนี้ครับผมไฟท้ายที่เขาให้มานะครับผมนะฮะออกแบบแบบทางช้างเผือกเลยกาแล็กซี่เลย inspiration มาจากแบบ Milky Way ประมาณนี้เลยนะครับทางช้างเผือกอะไรก็ว่าได้นะครับถ้าว่าเราเบรกปุ๊บมันจะเป็น glitter แบบนี้นะฮะแบบกระจายแบบนี้เลยสวยๆแบบนี้ครับใครที่สนใจนะครับดูมาดูได้เลยนะฮะเพราะว่ามันดูสวยจริงๆนะครับกับรุ่นนี้นะครับออกแบบมาดูออกแนว luxury มากขึ้นดูแบบ high performance อะไรเงี้ยมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองครับรหัสข้างหลังครับผมนะฮะ อี สาม ห้า ศูนย์ อี นะครับผมเป็นตัว plug-in hybrid นะครับอ่าท่อข้างหลังก็คือเป็นท่อคู่นะครับนี่ที่ครอบท่อเนี่ยเป็นโครเมียมนะครับแต่ท่อจริงอยู่ข้างในนะนะครับผมนะฮะสวยๆเลยเพราะออกแบบแบบเนี้ยให้รับกับตัวรถนั่นเอง parking sensor ข้างหลังหกจุดครับนะฮะอ่าตรงนี้ครับที่ขาดไม่ได้ครับผมนี่ ที่ชาร์จแบตครับผมนะฮะใช้เวลาการชาร์จนะครับมัน สองถึงสาม ชั่วโมงได้ครับผมนะฮะรับรอง wall box ด้วยนะครับหรือจะเป็นไฟบ้านปกติก็สามารถชาร์จได้นะครับผมนะสวยๆแบบนี้นี่ข้างหลังครับเป็นเบาะอ่าเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับผมแล้วนี่ฮะนี่ครับเป็นที่พับเบาะครับซ้ายและขวาจะมีสลักอยู่นั่นเองครับอันนี้มีที่ห้อยถุงแกงหนึ่งอันนะครับผมอันนี้จะเป็น step แบบนี้ไม่ต้องตกใจนะครับผมนะฮะเพราะว่าอันนี้จะเป็นแบตเตอรี่ plug-in hybrid นั่นเองครับนะฮะได้แบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนเข้ามานะครับอ่าสองอาหกกิโลวัตต์อาวนั่นเองครับตัวนี้ความจุของเขานั่นเองครับอ่าแล้วก็ข้างล่างนี้ครับผมก็จะเป็นปลั๊กนั่นเองครับนะฮะ ปลั๊กตรงนี้นะครับใครไม่มี wall box แถวบ้านทำไงอ๋อสามตาได้เลยครับนะฮะใช้สามตาแบบนี้ได้เลยนะครับแต่ชาร์จแบตก็ใช้เวลานิดนึงนะครับผมนะฮะอาจจะไม่เร็วเหมือน wall box นะครับนี่ประมาณนี้เลย นะครับนี่ครับหลายๆอย่างของรถคันนี้นะครับบอกเลยครับออกแบบมาได้สวยงามมากแล้วก็ดูดีมากๆครับนะฮะดูดิครับนี่ สวยๆเลยแม็กของเขาออกมาเป็นเอกลักษณ์นะครับ ตัว Exclusive Max จะได้แบบนี้ แต่ถ้าเป็นตัว Vanguard ก็จะเป็นแบบเป็นสามเหลี่ยมนะครับ เป็นสามเหลี่ยมนะฮะ แต่ถ้าเป็น เอ เอ็ม จี ก็เป็น ห้า ก้านคู่นะครับผมอ่ะทีนี้มาดูฝั่งคนขับกันบ้างนะครับ นี่โอ้เมื่อกี้บอก เจ็ดหมื่นเหรอ หกหมื่นอ่ะโทษทีแม็กนี่นะฮะ หกหมื่นกิโลเอาที่เลขไมล์ก่อนขอโทษทีครับ คันนี้เลขไมล์หกหมื่นกิโลนะครับ เลขไมล์หกหมื่นกิโลนะครับ คันนี้สวยๆเลยนะครับ เลขไมล์หกหมื่นกิโลนะครับ นี่แผงประตูกันบ้างนะครับ ใหม่ๆแบบนี้โอ้โหสภาพสวยจริงครับ สวยจริงๆนะครับ แล้วดูแบบดูโปร่งดูโอเคมากๆครับผมนะฮะเบาะไฟฟ้าพวงมาลัย multifunction เดี๋ยวทีนี้จะมาลงรายละเอียดข้างในกันก่อนนะครับผมว่าเป็นยังไงบ้างสวยขนาดไหนเนาะนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวระหว่างรอน้องนั่นเองเดี๋ยวสตาร์ทรถรอก่อนนะครับผมนะฮะอ่ะเลขไมล์หกหมื่นกิโลแบบนี้เนี่ยแค่เปิดมาข้างในก็สวยแล้วนะครับ มี ambient light นะครับผมนะฮะเดินมารู้ไม่รู้สึกว่ามันสวยกว่าสีดำส่วนตัวนะครับ เพราะว่ามันดูโปร่งครับผมนะฮะ ambient light เนี่ยออกมาแบบเป็นเส้นๆแบบนี้สามารถปรับได้ถึง หกสิบสี่ เฉดสีนะครับแล้วก็มีสามารถ change หลายสีได้นะครับนะตัวนี้ของเขาสามารถ change ได้นะครับ เป็นฟังก์ชันหนึ่งของทาง Mercedes-Benz นะครับผมนะฮะอ่าตรงนี้อ่ะหน้าจอสังเกตตัว Exclusive ครับ ตัวนี้เป็นหน้าจอแบบ Wide Screen Cockpit ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว สอง จอ ให้มาครบครันแบบนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้รับรองภาษาไทยเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ มีแอปพลิเคชันนะครับ รับรอง Mercedes-Benz App นั่นเองครับ แล้วก็ Apple CarPlay Android Auto สามารถเชื่อมต่อได้แล้วแค่เสียบสายนั่นเองครับนะฮะฟังก์ชันต่างๆ ถือว่าครบครันนะครับ มีอะไรโอ้โหเห็นไหมภาษาไทยหมดเลย ระบบนำทางครับวิทยุนะครับ ระบบสื่อสารโทรศัพท์การเชื่อมต่อ Mercedes-Benz นั่นเองครับนะรถยนต์นะครับผมนะฮะก็คือมีฮะฟังก์ชันต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นระบบปรับอากาศนะครับ ระบบไฮบริดนะครับผมนะฮะอ่า Dynamic Select นั่นเองครับผมระบบช่วยเหลือต่างๆครับ ตั้งค่าไฟอ่ะอย่างเมื่อกี้ที่ผมบอกไปนะครับ นี่ฮะเดี๋ยวให้ดู นี่ครับผมหลากสีคืออะไรนะฮะมีสีให้อ่ะเลือก Purple Sky ก็คือออกสีม่วงๆเนาะนะครับ Red Moon นะครับก็จะเป็นอ่าสีแดงออกสีแบบน้ำเงินน้ำเงิน Fire Red อย่างเงี้ยครับผมนะฮะ Drown Blue ก็จะเป็นฟังก์ชันแล้วตามโหมดการขับขี่หรือคนชอบสีอะไรก็เลือกแบบนั้นได้เลย ส่วนตัวชอบสี Ocean Blue ครับก็เลยเลือก Ocean Blue มานะครับนี่อีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับต่างๆเลยนะครับอ่ะทีนี้พวงมาลัยที่บอกเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับผมนะฮะแยกซ้ายและขวาสามารถ touch screen ได้นะฮะ touch มีคล้ายเหมือนคล้าย touchpad นั่นเองครับนะฮะอ่า touchpad ก็คือซ้ายขวาได้เลย ไม่ต้องเอามือไปอ่ะกดอะไรอย่างนี้นะครับ touch ตรงนี้ได้เลยนะครับผมนะฟังก์ชันต่างๆก็ตรงนี้ได้นะครับนะฮะมี paddle shift ให้นะครับ shift up shift down นะครับก้านเกียร์อยู่ด้านขวามือเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะฮะบอกเลยว่าสวยๆเลยครับผมนะฮะสวยๆเลยนะครับคอนโซลตรงกลางตรงนี้นะครับได้บอกออกออกแบบมาเป็นลายไม้นะครับผมนะฮะถ้าเผื่อใครยังไม่รู้นี่คือไม้แท้นะครับผม Navi Radio นี่คือ shortcut ต่างๆครับผมนะฮะอ่า Dynamic Select ครับ ตรงนี้ Controller ตรงกลาง Dynamic Select สามารถเลือกปันโหมดการขับขี่ได้ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้างเนาะนะครับผมอ่ะโหมดแรกนะครับผมเป็น Eco Mode นั่นเองครับ สามารถขับในโหมดนี้ประหยัดน้ำมันได้โอ้โหเขาบอกว่า ยี่สิบแปด กิโลลิตรเลยนะครับอ่ะถัดออกมาเป็น Comfort นะครับผมนะฮะไปถึง Sport Sport Plus ได้เลย หรือระบบ Individual นะครับมีการที่ config เองนะครับเครื่องยนต์ Comfort โช้ค Comfort อะไรเงี้ยปรับเองได้พวงมาลัยแบบสปอร์ตแล้วแต่เรานะครับปรับได้เลยอ่าถ้าใครขับธรรมดาแนะนำนะครับเป็นระบบ Comfort ก็พอนะครับผมนะฮะอ่า controller มีอะไรอีกนะครับผมตรงนี้ก็มีเป็นตัวโช้คนั่นเองครับเป็นโช้คถุงลมนะตรงนี้เป็นตัว Air Suspension นะครับที่เป็นยกรถขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับระบบถอยจอดอัตโนมัตินั่นเองครับนะฮะกล้องมองหลังอะไรอย่างนี้ครับผมนะฮะตรงนี้ครับเป็นโหมด อี วี โหมดนั่นเองครับเดี๋ยวให้ดูนิดนึงที่หน้าจอนะครับมีถึง สี่ โหมด ตรงนี้เป็นโหมดแยกออกมานะครับผมเป็นโหมดไฮบริดก็คือความสมดุลในการใช้รถครับไม่ว่าจะเป็นโหมดไฮบริดและโหมดเครื่องยนต์ E โหมดก็คือเป็นโหมดที่เอาไว้ใช้ โหมดเขาเรียกว่าอะไรไฟฟ้าล้วนขับไฟฟ้าล้วนได้เลยตอนนี้มันไม่เปิดเพราะอะไรครับเพราะแบตเตอรี่ไม่พอนะครับอ่ะ e-save คือเก็บ แบตเตอรี่ไว้ใช้ในอนาคตได้นะครับผมแต่ถ้าชาร์จล่ะก็คือจะใช้เครื่องยนต์ชาร์จแบตโดยตรงนะครับผมนะฮะแต่ถ้าเราใช้ทุกวันนี้คืออะไรไฮบริดพอครับตั้งเป็นไฮบริดพอเพราะอะไรครับการที่เราเบรกไปมันคือการ regen การชาร์จกลับอยู่แล้วนะครับนี่คือนวัตกรรมของ Mercedes-Benz นั่นเองครับผมนะฮะการชาร์จจับกลับแต่ว่าอาจจะไม่ชาร์จเต็มลูกได้เหมือนตัวไฮบริดปกตินะครับผมต้องพูดแบบนี้เพราะแบตเตอรี่ของเขาใหญ่จริงๆครับผมนะฮะอ่ะทีนี้ครับผมใครสนใจคันนี้นะครับบอกเลยครับว่าเป็นรถอีกคันหนึ่งที่น่าสนใจครับผมนะฮะมากับเครื่องยนต์นะครับผมนะฮะ สองจุดศูนย์ ลิตร สี่ สูบเบนซิน ปลั๊กอินไฮบริดครับนะฮะทำงานร่วมควบคู่กับเครื่องยนต์แล้วก็มอเตอร์ไฟฟ้านะครับสามารถนะครับรีดแรงม้าได้ถึง สองร้อยแปดสิบหก แรงม้าคันนี้นะฮะ เห็นอย่างนี้เกือบเกือบสามร้อยม้านะครับเพราะว่าทำงานควบคู่กับระบบนะครับเครื่องยนต์แล้วก็มอเตอร์ไฟฟ้านั่นเองครับสามล้านเก้าแสนบาทมือหนึ่งบอกเลยว่าไม่แพงเลยครับผมแต่วันนี้อยู่ที่ Xhomecar ครับใครสนใจรถแบบนี้ บอกเลยครับราคาเพียงแค่หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นแปดพันบาทครับผมนะฮะใครสนใจโทรหาเบนได้เลยฮะศูนย์ แปด หกครับ สี่ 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 ห้า ห้า สี่ ห้าหรือจะ add ไลน์หาเบนก็ได้นะครับศูนย์ แปด หก สี่ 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 ห้า ห้า สี่ ห้าวันนี้เบนขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ